ในชีวิตของคนเรานั้นมีสิ่งต่างๆที่เราต้องการทำในหนึ่งวันนั้นมากมายเช่นเดียวกันกับคนที่กำลังเตรียมตัวในการที่เรียนหนังสือเพื่อที่จะสอบเข้าที่ต่างๆนั้นก็มีหลายๆเรื่องราวที่เราควรจะทำในหนึ่งวันแต่การลำดับความสำคัญนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้น ราบรื่นไร้อุปสรรคพวกเราลองหัดสังเกตดูว่าในหนึ่งวันที่เราเพิ่งตื่นนอนขึ้นมาระหว่างการแปรงฟันกับการทานข้าวทั้งสองอย่างมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้นแต่ถ้าหากเราลำดับความสำคัญของสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้ชีวิตของเราสะดุดหรือเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่าระหว่างกินข้าวกับแปรงฟันนะครับถามว่าถ้าเกิดเราแปรงฟันก่อนแล้วค่อยมากินข้าวกับเรากินข้าวก่อนแล้วค่อยไปแปรงฟันเห็นไหมครับว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีผลกระทบกับชีวิตเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งวันเราต้องลำดับความสำคัญในชีวิตเราว่าโอกาสใดมีหลายๆครั้งที่เราสามารถทำได้เอาไว้ที่หลังแต่โอกาสอันใดที่มีโอกาสเดียวในหนึ่งวันที่เราจะต้องทำมันถ้าผ่านไปแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาทำมันใหม่ได้เราควรจะทำสิ่งนั้นก่อน จึงจะทำให้ชีวิตการเรียนหนังสือของเรานั้นไม่สะดุดบางคนนะครับที่เห็นก็คือว่าตอนนี้เรามีจุดมุ่งหมายที่จะสอบเข้าที่ต่างๆแต่เรากลับเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานอดิเรกเรามากกว่าการเรียนหนังสือแบบนี้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นมีน้อยแน่นอนถ้าพวกเราอยากรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือประสบความล้มเหลวในการเรียนหรือการเตรียมตัวในการทำกิจกรรมต่างๆนั้นพวกเราลองดูนะครับเมื่อไหร่ที่เราเล่นเราลองกำก้อนหินก้อนสีดำหว่านลงไปบนพื้นถ้าเมื่อไหร่เราตั้งใจอ่านหนังสือเรียนหนังสือขยันหมั่นเพียรเรากำหินก้อนสีขาวหว่านลงไปบนพื้นเมื่อถึงเวลาใกล้ๆสอบพวกเราลองหลับตาแล้วกำหินขึ้นมาหนึ่งกำนะครับแล้วนับดูสิครับว่า หินก้อนสีขาวกับก้อนสีดำอันไหนมีมากกว่ากันถ้าหากสีดำมีมากกว่าสีขาวนั่นหมายความว่าเราประสบความล้มเหลวแน่นอนแต่ถ้าหากหินก้อนสีขาวมีมากกว่าสีดำนั่นหมายความว่าชีวิตเรามีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนนี่เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากฝากให้กับ ทุกๆคนครับ